เป็นจังใดแน่ค่ะพี่น้องสำหรับน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงนะคะหลังจากที่ทางด้านบอสโจยมนินทร์เพิ่นได้มีการเฮ็ดคลิปคลิปหนึ่งออกมาพี่น้องซึ่งก็ถือว่าเป็นคลิปที่น่ารักมากๆนะคะสำหรับทางด้านบอสโจยมนินทร์นะคะได้มีการเฮ็ดคลิปผ่านช่องสาวน้อยเพชรบ้านแพงนี่นะคะพี่น้องเป็นคลิปสั้นคลิปเดียวนะคะเฮ็ดคลิปกับน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงแต่ว่าบ่ว่าสิเป็นคลิปใดก็ตามพี่น้องที่บอสโจได้เฮ็ดกับน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงยอดวิวนี่สิได้หลายแสนทันทีรวมถึงคลิปคลิปนี้ด้วยค่ะพี่น้องสำหรับคลิปนี้นะคะบอกเลย เอฟ ซี แฟนคลับหลายท่านหลายคนต้องยิ้มตามกันอย่างแน่นอนนะคะเดี๋ยวสิขึ้นคลิปให้ เอฟ ซี แฟนคลับได้เบิ่งกันบอกเลยนะคะว่าน่ารักมากๆสำหรับคลิปคลิปนี้ไปเบิ่งกันค่ะ
เลือดนักสู้นี่สิปล่อยวันที่สิบนี่อีกสองมือนี่วันที่สิบตุลาคมนี่
เพลงพ่อสิดังย้อนมือหลานี่แหล้ว
ฮะ
เพลงพ่อสิดังย้อนมือหลาเนี่ย
เอาคือที่ดังเงินเมื่อละโอ้ได้เอ็มวีบ่ได้มือจะไหน
นั่นล่ะค่ะพี่น้องเป็นจังใดนะคะสำหรับทางด้านบอสโจก็ได้มีการเฮ็ดคลิปกับอุ๋งอิ๋งนะคะว่าในวันที่สิบตุลาที่สิฮอดนี่นี่นะคะบอสโจเพิ่นสิปล่อยเพลงนะคะปล่อยเพลงเลือดนักสู้นะคะเร็วๆนี้นี่นะคะบัดนี้อุ๋งอิ๋งน้องก็เว้าขึ้นมานะคะว่าเพลงเลือดนักสู้นี่สิดังย้อนมือหลาพันนะพี่น้องเป็นจังใดสำหรับคำคำนี้ก็บ่รู้ละว่าน้องนี่หมายถึงจังใดเป็นหยังน้องคือบอกว่าเพลงนี้สิดังย้อนมือหลาน้องสิใส่มือน้องกดไลค์กดแชร์ซอยบ่หรือว่าจังใดอันนี้ก็บ่แน่ใจพี่น้องแต่ก็คิดว่าอ่ามีโอกาสที่มีโอกาสสูงมากๆพี่น้องนะคะที่เพลงเพลงนี้นี่สิดังคักนะคะเพราะว่าอุ๋งอิ๋งน้องพูดขนาดนี้เนาะพี่น้องเนาะหรือจะเป็นจริงที่อุ๋งอิ๋งบอกว่าเพลงนี้สิดังย้อนมือหลานะคะบอกเลยนะคะว่าคำที่อุ๋งอิ๋งได้เว้าออกมาแต่ละคำพี่น้องวาจาสิทธิ์ทุกคำเนาะพี่น้องเนาะนะคะแล้วก็สำหรับในวันที่สิบพี่น้องนะคะกะมืออื่นเนาะพี่น้องเนาะก็อย่าลืมสำหรับผลงานเพลงเลือดนักสู้อุ๋งอิ๋งกะเป็นนางเอก เอ็ม วี พันนะพี่น้องนะคะเฮามารอเบิ่งกันว่าสิเป็นจังใดแต่ว่าอุ๋งอิ๋งบอกคักเลยนะคะว่าเพลงนี้สิดังย้อนมือหลาเอาคันเป็นเรื่องจริงนี่กะถือว่าสุดยอดเชื่อว่าหลังจากที่อุ๋งอิ๋งน้องได้พูดคำคำนี้ออกไปแล้ว เอฟ ซี แฟนคลับน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงเตรียมเลยค่ะพี่น้องมืออื่นนี้เตรียมดันเตรียมแช่เตรียมปั้นซอยกันอย่างแน่นอนนะคะให้แบบเอิ้นว่าอ่าจังไดล่ะคะพี่น้องไม่ว่าอุ๋งอิ๋งน้องจะพูดพูดคำไหนคำไหนก็เป็นเรื่องจริงเนาะพี่น้องเนาะนะคะกะกะอ่าบ่ว่าอุ๋งอิ๋งน้องสิได้มีการแชร์เพลงใดก็ตามนะคะ เอฟ ซี แฟนคลับก็พร้อมที่สิเข้าไปกดไลค์กดแชร์เข้าไปดันอย่างแน่นอนนะคะโดยเฉพาะผลงานเพลงเลือดนักสู้เป็นเพลงที่เอิ้นว่าอ่ ต้องเกี่ยวข้องกับอุ๋งอิ๋งอย่างแน่นอนละไปนะคะคันหลายๆคนอยากเบิ่งมื้ออื่นนี้ก็เตรียมรอรับชมรับฟังกันทั่วประเทศได้เลยนะคะนั่นแหละค่ะพี่น้องนะคะสำหรับคลิปคลิปนี้ก็ถือว่าน่ารักมากๆนะคะมาเบิ่งความคิดเห็นของ เอฟ ซี แฟนคลับกันค่ะว่าหลายๆคนมีความคิดเห็นว่าจังไดแน่นะคะนี่ผู้นี้บอกว่าดุกดิกได้น่ารักมากๆค่ะนะคะผู้นี้บอกว่าน่ารักคักอุ๋งอิ๋งนะคะน่ารักขึ้นทุกวันนะพ่อลูกคู่นี้นะคะผู้นี้บอกว่า มือน้อยๆนี่ของแท้คักบอดนะคะผู้นี้บอกว่าเบิ้งมือน้อยๆเป็นตาฮักเห็นแล้วก็ยิ้มนำนะคะแม่นค่ะพี่น้องบอกแล้วนะคะว่าสำหรับคลิปนี้นี่หลายคนต้องยิ้มตามอย่างแน่นอนน้องบอกว่า อ่ามือน้อยๆน้องเฮ็ดมือจังซี่แหละค่ะพี่น้องนะคะน้องเฮ็ดมือจังซี่ล่ะ เอฟ ซี แฟนคลับหลายคนค่ะได้เห็นต้องแบบยิ้มตามอย่างแน่นอนละไปนะคะนี่ผู้นี้บอกว่าแม่นคักๆนะคะน่ารักขึ้นทุกวันนะคะผู้นี้บอกว่าตาฮักคักมือน้อยๆนั่นนะคะ มือน้อยๆน่ารักจังเลยค่ะนะคะนั่นแหละค่ะพี่น้องก็คือความคิดเห็นของ เอฟ ซี แฟนคลับนะคะเป็นจังใดแน่และกาสำหรับมือขึ้นนี้พี่น้องก็ถือว่าสุดฮอตสุดปังอีหลีสำหรับสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะคะเป็นจังใดแน่นะคะ อ่ามือคืนนี้ คนอ่านเนี่ยพี่น้อง บ่แม่นได้ เอ่อหาสังกะสีมาล้อมเพิ่มพุ่นบ่ว่าแม่นได้ขยายสังกะสีพุ่นบ่พี่น้องนะคะเพราะว่า ได้เห็นคนแล้วหลายอีหลีประมาณช่วงอุ๋งอิ๋งน้องได้มีการออกมา check sound เนี่ยนะคะพี่น้อง ก็บ่แน่ใจนะคะว่าผู้ใดได้ถ่ายถ่ายรูปออกมา ได้เห็นช่วงนาทีที่อุ๋งอิ๋งออกมา check sound ช่วงปกติอุ๋งอิ๋งน้องก็สิออกมา check sound นี่บ่บ่ค่อยค่ำบ่ค่อยดึกเนาะพี่น้องเนาะนะคะช่วงนั้นก็จะเป็นช่วงแบบหัวค่ำจักหน่อยนะคะ บัดนี้เห็นภาพ อ่า เห็น เอฟ ซี แฟนคลับนะคะพากัน มาหุ่มอุ๋งอิ๋ง ในช่วงนั้นนี่คนก็มาหลายแล้วแล้วก็เชื่อว่าแฮ่งดึกนี่คนแฮ่งสิมาหลายกว่านี้ขนาดเป็นแค่ช่วง check sound แต่คนก็ถือว่ามาเยอะมากๆแสดงว่ามื้อคืนนี้นี่ โอ้ ได้ สุดฮอตสุดปังอีหลีเนาะพี่น้องเนาะนะคะก็รู้สึกดีใจนะคะกับทางอ่าสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะคะบ่ว่าสิไปทำการแสดงอยู่ไสนะคะ เอฟ ซี แฟนคลับหลายคนก็ เดินทางมาส่งกำลังใจให้อย่างล้นหลามพี่น้องนี่กรณีบอสโจก็ได้มีการออกมาโพสต์นะคะว่า คาดว่าเต็มสังกะสีนะคะคืนนี้ตลาดเสรีพุทธมณฑลสายห้านะคะก็คือ ของมื้อคืนนี้พี่น้อง แล้วสำหรับในมื้อนี้ก็มีคิวการคิวงานทำการแสดงอีกคือเก่าเหมือนเดิมนะคะ วันที่เก้านะคะทำการแสดงอยู่ที่ตรงข้ามนะคะ ตรงข้ามอาป๋าหมูกระทะโรจนะ สี่แยกอุทัยนะคะอำเภอบางปะอิน จังหวัดพระนครศรีอยุธยาพี่น้องสำหรับผู้ใดที่อยู่ไกลมองหันกะอย่าลืมเดินทางไปส่งกำลังใจให้สำหรับศิลปินได้นะคะเซอร์บามือแรกนี้คนกะสิอะยะคือกันค่ะพี่น้องมารอเบิ่งกันนะคะฝนฟ้าอากาศช่วงนี้กะ น่าสิเบิดไปแล้วล่ะเนาะพี่น้องเนาะน่าสิเบิดไปแล้วนะคะการแสดงกะอ่า เอิ่นว่า อ่าเสร็จลุล่วงไปได้ด้วยดีเกือบทุกงานวันเถาะเนาะพี่น้องเนาะนะคะก็เป็นกำลังใจส่งกำลังใจให้สำหรับทีมงานสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะคะนั่นแหละค่ะพี่น้องสำหรับคลิปที่เป็นคลิปที่บอสโจกับน้องอุ๋งอิ๋งได้เฮ็ดนำกัน เอฟ ซี แฟนคลับ มีความคิดเห็นว่าจังไดแน่แต่ว่าบางคนบอกว่าข่อยบ่ได้โฟกัสเรื่องอ่าคอนเทนต์เรื่องหยังแต่ว่าข่อยโฟกัสหม่องนิ้วอุ๋งอิ๋งพะนะพี่น้องโฟกัสว่าหรืออุ๋งอิ๋งน้องจะแบบให้โชคหรือเปล่านะคะให้โชคแบบจังไดล่ะคะพี่น้องให้โชคแบบตั้งใจอยู่เด้น้องยกมาแบบตั้งใจอยู่เด้นะคะหรืองวดนี้จะมีตัวนี้หรือเปล่ากะหามาใส่เอาเนาะพี่น้องแล้วก็ขอให้โชคดีโชคหมานกันสู่ผู้สุคนนะคะสำหรับคลิปนี้พี่น้องกะ เขามาเบิ่งแล้วกดไลค์กดแชร์นะคะฝากกดไลค์กดแชร์ออกไปนำเนาะพี่น้องเนาะกะเพราะว่าอ่าคลิปรีวที่หลายหลายคนได้เห็นก็ด้านนี้พี่น้องก็ถือว่าน่ารักมากๆก็อยากให้หลายๆคนได้เห็นความน่ารักของน้องอุ๋งอิ๋งกับบอสโจหลายคนมองว่าอยากเห็นคลิปบอสโจกับอุ๋งอิ๋งไทยด้วยกันแบบนี้ แบบคือจังว่ามันน่ารักอีหลีไหมคะพี่น้องบ่ว่าจะเป็นคลิปใดคลิปใดก็ตาม น่ารักมากๆเนาะพี่น้องเนาะก็อยากสิเห็นแบบนี้ไปเรื่อยๆเพิ่นละนะคะนั่นละค่ะพี่น้องก็เป็นกำลังใจให้สำหรับศิลปินมือแรกนี้ก็อย่าลืมไปส่งกำลังใจกันผู้ใดอยู่ไกลนะคะอ่าอำเภอบางปะอินจังหวัดพระนครศรีอยุธยานะคะตรงข้ามอาปาหมูกระทะโรจนะนะคะนั่นละค่ะพี่น้องสำหรับคลิปนี้ขอจบไว้ส่ำนี้สักก่อนเนาะค่ะก็เข้ามาสวัสดีค่ะ